ก่อนเกิดเหตุที่ช่องบกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมมรกตที่มีการเผาศาลาตรีมุขอยู่ดีๆเนี่ยมันจะไปปะทะที่ช่องบกโดยไม่มีเหตุอะไรแม้ทั้งๆที่มันสงบมานานก็หมายความว่าต้องมีเหตุที่คนอยากจะก่อผมก็มองว่าการปะทะที่ช่องบกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยรักษาอธิปไตยของประเทศก่อนอื่นผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับคือผมเป็นนายทหารเรือที่เกษียณอายุราชการมาหลายปีแล้วในมุมมองของคนที่เป็นประชาชนและอดีตนายทหารที่มีความรักชาติรักแผ่นดินแล้วก็วิเคราะห์จากข่าวสารต่างๆจากสื่อโดยที่ไม่รู้เรื่องลึกๆที่แท้จริงเพราะฉะนั้นผมมองจากเหตุการณ์รอบด้านเรื่องการปะทะที่ช่องบกเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีสาเหตุเพราะฉะนั้นสาเหตุตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าเราวิเคราะห์ดูเราก็จะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุที่ช่องบกเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมมรกตที่มีการเผาศาลาตรีมุขในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถามว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็อยู่กันอย่างสงบมาเป็นเวลานานเหตุการณ์พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นถามว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันจะไปปะทะที่ช่องบกโดยไม่มีเหตุอะไรแม้ทั้งๆที่มันสงบมานานก็หมายความว่าต้องมีเหตุที่คนอยากจะก่อเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาตรงนี้แล้วเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยใครละเมิดสิ่งที่มันเป็นกติกามาแต่เดิมถ้าไม่มีการขุดสนามเพาะไม่มีการเคลื่อนกำลังเข้ามาอยู่ในดินแดนโนแมนแลนด์ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้นฉะนั้นผมก็มองว่าการปะทะที่ช่องบกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยรักษาอธิปไตยของประเทศของชาติที่จำเป็นที่จะต้องมีการกระทำสิ่งเหล่านี้เพื่อป้องกันอธิปไตยมันเป็นความชอบธรรมของฝ่ายทหารที่มีหน้าที่อยู่บริเวณนั้นงั้นในมุมมองผมนะมันมีสาเหตุใครก่อไม่รู้แล้วก็บอกใครเริ่มต้นก่อนมันยากที่จะวินิจฉัยว่าใครเริ่มต้นก่อนแต่ถามว่าใครอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เป็นไปตามกติกาก่อนเพราะฉะนั้นผมมองว่าประเทศไทยก็เป็นฝ่ายที่ป้องกันให้มันเป็นไปตามกติกา